อ่าช่วงนี้เรามาถึงประเทศจอร์แดน
ค่ะ
หลังจากไปเที่ยวเอ่อเขาเรียกอะไรนะนครเพตรานะ
อืม
ตอนนี้ปั๊บเราก็จะไปนอนที่กลางทะเลทราย
โอ
โอ้ยแล้ว
้
มันช่วงปลายปีนี่อากาศเย็นจับเลย
ค่ะ
โอ้อากาศดีมาก
อา
และที่สำคัญเป็นไฮไลท์อันหนึ่งคือไปขี่อูฐ
อา นี่ ๆ ๆ พี่หลี่หมิง
นี่ไปเที่ยวสาวๆก็จะแต่งตัวชุดแบบ
ต้องมิดชิดนิดหนึ่งใช่ไหมคะ?
อาหรับ ลาเตรี
อือฮึ
อะไรกันนะปอนะฮะแล้วก็
เขาเขาเรียกว่าเป็นชุดที่เหมือนแบบตรงตามศาสนา
ฮะ นี่
อะไรอย่างงี้ ของเขาใช่ไหม?
ใช่แล้วนี่นี่นี่ไกด์เขาจะบอกวิธีการขี่อูฐ
ค่ะ
เวลาคุณอูฐมันนั่งเวลามันยกขึ้นเราจะต้องจับยังไงทิ้งตัวยังไง
อืม
นะฮะเคย
พี่หลี่หมิงได้ขึ้นไหม อูฐเนี่ย
อ้าวขี่สิ
อา ต้องได้ขี่ทุกคนเลย
ทุกคนครับแม่
อ๋อ
เป็นบรรยากาศเราอยู่เมืองไทยเราขี่แต่ช้างแล้วก็จับตั๊กแตน
อา แหม สุภาษิตคำพังเพย
นะฮะ แต่ไปอยู่ที่นั่นเนี่ย
ได้ขี่อูฐ
ขี่อูฐ
ขี่อูฐจับอะไรคะ?
ขี่อูฐจับเอ่อจิ้งหรีดมั้งนั่นนั่นหลีหมิงไงเห็นไหมหลีหมิงไง
อา <laughs> ดูโยก
กระโดดกระโยกเยกกระโยกกระเยกอ้าวมันก็ต้องโยกเยกครับเวลาเดินมันเดินมันเดินไม่นิ่งไงนะฮะโอ้แน่เดินกันไปเกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะ
โยกเยก ค่ะ
เหนื่อยเหมือนกันนะนั่งนั่งอูฐนะ
มันต่างกับขี่ม้าไหมคะพี่หลี่หมิง?
ก็พอๆกัน
<chuckles> โยกเยกเหมือนกัน
นะฮะ มันก็เดินโยนสัตว์
<chuckles>
มันเป็นสัตว์สี่เท้าเดินเหมือนกันโอ้แล้วชอบที่อะไรรู้ไหมอากาศเย็นดูการแต่งตัวเดี๋ยโอ้โห
อื มค่ะ
นะทะเลทรายนี่ถ้าช่วงหน้าหนาวอย่าไปยุ่งนะหนาวจริงๆนะครับ
คือหลายคนเข้าใจแหละว่า เอ่อ เหมือนแบบทะเลทรายเนี่ยมันจะมีแต่หน้าร้อน เพราะเวลาเราได้เห็น
อืม อืม
ภาพถ่ายหนัง อะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นแบบ
อืม
โอ้โฮ
ใช่
ลมร้อน
ครับแต่ว่า
อาจริง ๆ มีหน้าหนาวด้วยนะ
หน้าหนาวนี่ก็เย็นสบายน่าอยู่ครับประเทศจอร์แดนน่าไปเที่ยวนะฮะ
ค่ะ
นี่ครับก็สนุกสนานแล้วก็มีมีคนตกอูฐด้วยนะ <chuckles> หัวทิ่มด้วยโอ้
<chuckles>
ต้องระวังนะแล้วบางทีมันก็มันเกิดอยู่ๆตกใจมันวิ่งขึ้นมานะใช่ไหมนี่ก็ต้อง
นั่นสิพี่หลี่หมิง แต่คนที่ตกคือไม่ได้อัน เจ็บปวดอะไรมากใช่ไหม?
ไม่ไม่พอดีว่าไปตกเอาตรงมันเป็นเอ่อทรายมันไม่ได้เป็นถนนแข็งๆอย่างเงี้ยแล้ววิวสวย
ค่ะ อา
แล้วเวลาเรานอนเราไปนอนที่เต็นท์
ค่ะ
กลางทะเลทราย
พี่หลี่หมิง เดี๋ยวก่อน นี่คือมีแค่เราที่อยู่บนหลังอูฐนะ
นะ
ไม่มี มีคนจูงไหมคะ?
ไม่มีเอาแต่ว่ามันมันจะมันจะเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งสี่ห้าคนนะฮะมันจะมีคนนำอ่ะขับนำขี่นำอะไรเงี้ย
อา อืม อืม
นะฮะ แต่มันจะรู้สึกมันจะ มีจะเชือกคล้องต่อกันไปด้วยนะฮะ นี่เป็นช่วงยามเย็นนะฮะ
ค่ะ
นี่คุณอุ้ยก็เป็นลูกทัวร์
ค่ะ
เกือบ สามสิบ คนวันนั้นไปกันจัด
โอ้โฮ
leeming จัดไป
ทริปใหญ่
จัดไปนี่ leeming ก็นั่งสบายอารมณ์ครับนะฮะ
<chuckles>
ถือเป็นประสบการณ์ แล้วตอน ตอน ตอน ตอนไปเนี่ยเรานั่งรถจิ๊บกันนะ นั่งรถจิ๊บก็มันดี
ค่ะ
เหมือนในหนังเลยนะฮะ
อืม แหม
แหม นี่คือบรรยากาศที่
จอร์เจียนะ
ย้อน เอ่อ จอร์แดน
จอร์แดน <laughs> จอร์เจียอีกที่หนึ่ง
ไม่ใช่จอร์เจีย จอร์เจียอยู่ยุโรป นะฮะ
จอร์แดน จอร์แดน
นี่ครับ นี่นั่งดูวิวไปด้วย โอ้โห ดูวิวดิสวย มันกับอยู่ดาวอังคารเลยนะ
อืม เออ ใช่ค่ะ
ทะเลทรายมันสีแดงชมพูเงี้ยนะครับ
อืม แปลกใหม่ดี บ้านเราไม่มีพื้นที่ ไม่มีอูฐให้ขี่แบบนี้ไปก็เหมือนได้เปิดประสบการณ์นะ
ไม่มีไม่มีไม่มี อืมอืมอืม นี่ครับ
เออ
ทุกคนก็เป็นประสบการณ์ใหม่ทุกคนแล้วครับ มีความสุขกันทุกคน
ค่ะ
อ่ะ ก็เรียบร้อยไป
อาใช่แล้ว
งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวตอนต่อไปเดี๋ยวจะไปดู เดี๋ยวมี โอ้โห
ทริปเยอะเหรอคะ?
เสียดายคลิปมันหายไปอ่ะ โอ
อ้าว เสียใจ
้ย เสียดายมากเลย กำลังไปค้นหาอยู่นะฮะ
ค่ะอะ
เดี๋ยวว่ากันนะครับ
เดี๋ยวรอติดตามว่าทริปหน้าจะเป็นที่ไหนนะคะอ่า
ครับผม ครับใช่
แต่ว่าวันนี้ค่ะ เรื่องราวของกีฬามีมาฝากกันครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณด้วยสำหรับผู้สนับสนุนใจดีของเราค่ะ บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะคะ ปอตอทอ กะทิสดอร่อยดีค่ะ ผลิตภัณฑ์ตราจระเข้โครงการ Sport Hero นะคะ
ครับผม